แนวทางการเลี้ยงปลาไน ปลาไนเป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งอยู่ในจำพวกปลาตะเพียน มีร่างกายแข็งแรงและรูปร่างลักษณะคล้ายปลาตะเพียน มีริมฝีปากหนา ไม่มีฟัน และมีหนวดสี่เส้น ครีบหลังเป็นครีบเดี่ยว ยาวติดกันเป็นพืด สีของลำตัวเป็นสีเงินปนเทา บางทีก็เหลืองอ่อน หรือบางตัวก็เป็นสีทอง ปลาไนชอบอาศัยอยู่ตามแม่น้ำ ห้วยหนองคลองบึง ที่มีพื้นเป็นดินโคลน กระแสน้ำไหลอ่อนเกือบจะนิ่ง ชอบอยู่ในน้ำอุ่นมากกว่าในน้ำเย็น ไม่ชอบน้ำใสจนเกินไป โดยปกติมีนิสัยขี้ขลาด และสามารถฝึกให้เชื่องได้โดยวิธีการให้อาหาร ชอบวางไข่ในพื้นที่ตื้น เป็นปลาที่อดทนต่อดินฟ้าอากาศ ปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติได้รวดเร็ว ดังนั้นจึงเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายโตเร็ว บ่อเลี้ยงและการเตรียมอาหารธรรมชาติ ขนาดบ่อเลี้ยงนั้นก็แล้วแต่พื้นที่ที่เรามี เช่น 1 งาน 2 งาน หรือ 1 ไร่ ก็จะมีอัตราการปล่อยปลาแตกต่างกันไป โดยบ่อเลี้ยงนี้นั้นจะใช้เลี้ยงลูกปลาที่มีอายุตั้งแต่ 2-3 เดือนขึ้นไป โดยแยกออกมาจากบ่ออนุบาล ซึ่งจะเลี้ยงไปจนปลาไนเติบโตได้ขนาดที่จะขายได้ บ่อควรมีขนาดลึกประมาณ 1-2 เมตร มีน้ำตลอดปี การเตรียมบ่อก่อนเลี้ยง การเตรียมบ่อนั้นเป็นกระบวนการปรับปรุงบ่อเพื่อลดความเป็นกรดของดิน ส่งผลให้สภาพน้ำที่มีความเหมาะสม และเป็นการเพิ่มปริมาณอาหารในธรรมชาติ ซึ่งมีวิธีการดังนี้ 1. การลดความเป็นกรดของดิน หากเป็นบ่อใหม่เมื่อขุดบ่อเสร็จดินนั้นมักจะเป็นกรด ต้องโรยปูนขาวให้ทั่วบ่อ ในอัตราปูนขาว 1 กิโลกรัมต่อพื้นที่ 10 ตารางเมตร บ่อปลาขนาด 1 ไร่จะใช้ปูนขาวประมาณ 160 กิโลกรัม จากนั้นก็จะตากบ่อให้แห้งจนพื้นดินแตก ใช้เวลาประมาณ 15-30 วัน หากเป็นบ่อเก่า หลังจากปล่อยน้ำออกหมดแล้ว ต้องกำจัดวัชพืชในบ่อ เช่น หญ้าคา ผักบุ้ง ผักตบชวา และพืชอื่นๆ ให้หมดไป เพราะว่าวัชพืชนั้นจะเจริญเติบโตขึ้นมาใหม่ แล้วปกคลุมผิวน้ำ เป็นอุปสรรคต่อการหมุนเวียนของอากาศ และเป็นที่อยู่อาศัยของศัตรูของลูกปลาได้ จากนั้นก็จะโรยปูนขาวในอัตราปูนขาว 1 กิโลกรัมต่อพื้นที่ 10 ตารางเมตร แล้วก็ตากบ่อเก่านี้ให้แห้งจนพื้นดินแตกเช่นเดียวกันกับบ่อใหม่ ปูนขาวนอกจากจะลดความเป็นกรดของดินแล้ว ขณะน้ำในบ่อเก่าแห้ง ศัตรูของลูกปลาซึ่งจับออกไม่หมด เช่นพวกมวลกรรเชียง และศัตรูชนิดอื่นๆ จะตายทันที 2. การเพิ่มปริมาณอาหารธรรมชาติในบ่อด้วยการทำน้ำเขียว เป็นขั้นตอนต่อจากการตากบ่อให้แห้ง การทำน้ำเขียวทำได้ง่ายๆ ก็คือนำเอามูลสัตว์ เช่น มูลหมู ไก่ วัว ควาย ค้างคาว ที่ตากแห้งแล้วจำนวน 50-100 กิโลกรัมต่อไร่ นำมากองไว้เป็นกองๆ บริเวณในบ่อ หรือสาดให้กระจายทั่วบ่อ จากนั้นจึงปล่อยน้ำเข้า โดยก่อนปล่อยน้ำเข้านั้นควรสวมปากท่อด้วยมุ้งไนล่อนตาทีหรือมุ้งเขียว เพื่อป้องกันศัตรูของลูกปลาที่จะเข้ามาตามกระแสน้ำ และควรทำสะพานไม้ยื่นเข้าไปในบ่อเพื่อเป็นที่ให้อาหารปลา สะพานดังกล่าวนี้จะเป็นสื่อความสัมพันธ์ระหว่างปลาที่เลี้ยงกับผู้เลี้ยงอีกด้วย ขนาดลูกปลาที่เลี้ยง ขนาดลูกปลาที่เหมาะสม และมีโอกาสรอดมากนั้น ควรอยู่ที่ 5-7 เซนติเมตรหรือ 2-3 นิ้ว ซึ่งก็จะเป็นลูกปลาอายุ 2-3 เดือนขึ้นไป การปล่อยลูกปลาลงเลี้ยงนั้น ไม่ควรให้มีจำนวนหนาแน่นมาก เพราะจะทำให้ปลาเจริญเติบโตช้า โดยทั่วไปแล้วบ่อขนาด 1 งาน ควรปล่อยปลาไนจำนวนประมาณ 500 ตัว บ่อขนาด 2 งานก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 1,000 ตัว บ่อขนาด 1 ไร่ ก็จะปล่อยปลาไนจำนวน 2,000 ตัวเป็นต้น โดยการปล่อยลูกปลาลงในบ่อเลี้ยงนั้น ในขั้นตอนแรกควรลอยถุงปลาไว้ในบ่อเลี้ยงประมาณ 10-15 นาที เพื่อให้ปลาปรับตัวเข้ากับอุณหภูมิน้ำในบ่อ จากนั้นเปิดปากถุงไว้ชั่วครู่ แล้วค่อยๆยกก้นถุงขึ้น เพื่อให้ปลาว่ายออกไป หากเปิดปากถุงแล้วเทออกไปในทันที อาจทำให้ปลาช็อกตายได้ อาหารของลูกปลาที่เลี้ยงนั้น ก็จะได้จากอาหารธรรมชาติในน้ำที่เราได้เตรียมให้ตอนทำบ่อ ซึ่งเมื่อครบองค์ประกอบที่สมบูรณ์ ก็จะเกิดพวกพืชเล็กๆ ไรน้ำ ไรแดง ตะไคร่น้ำ แหน ตัวอ่อนของแมลง แมลง ไส้เดือนเล็กๆ และพวกลูกหอยลูกกุ้งเป็นต้น การที่จะทำให้มีอาหารธรรมชาติอยู่ในบ่ออย่างอุดมสมบูรณ์ จะต้องใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักลงไปในบ่ออยู่เสมอ การที่จะเพิ่มปุ๋ยให้มีปริมาณมากน้อยเพียงใดนั้น ก็ควรสังเกตจากสีของน้ำในบ่อเป็นเกณฑ์ ส่วนอาหารสมทบที่ควรให้เพิ่มเติม เนื่องจากอาหารธรรมชาติซึ่งมีอยู่ในบ่ออาจจะไม่เพียงพอ ก็จะให้อาหารสมทบเพิ่มเติม เพื่อเป็นการเร่งให้ปลามีอัตราการเจริญเติบโตเร็วขึ้น อาหารเหล่านี้ก็ได้แก่ แหนเป็ดและไข่น้ำ ใช้โปรยให้กินสดๆ เศษผัก ผักบุ้ง ผักกาดขาว และเศษผักต่างๆ ใช้ต้มให้เปื่อยผสมกับรำหรือปลายข้าว กากถั่วเหลือง กากถั่วลิสง ใช้แขวนหรือใส่กระบะไว้ในบ่อ ปลายข้าวและรำละเอียด ปลายข้าวต้มให้สุกแล้วผสมกับรำละเอียดปนกับเศษผักเล็กน้อย ส่วนอาหารจำพวกสัตว์เนื้อหรือสัตว์ที่มีชีวิต เช่น ตัวไหม ปลวก ไส้เดือน หนอน ก็ใช้โปรยให้กิน ระยะเวลาการเลี้ยง ระยะเวลาการเลี้ยงปลาไนนั้น ก็ขึ้นอยู่ที่ขนาดที่เราต้องการบริโภค หากเลี้ยง 6 เดือน น้ำหนักเฉลี่ยก็อยู่ที่ 6 ขีด เลี้ยง 1 ปีก็จะมีน้ำหนัก 1 กิโลกรัม ศัตรูและโรคพยาธิ ศัตรูในธรรมชาติได้แก่ ปลาจำพวกที่กินเนื้อเป็นอาหาร เช่น ปลาชะโด ปลาช่อน ปลาบู ปลาเทโพ กบเขียด เต่า ตะพาบน้ำ เพี้ย นากและนก เป็นต้น ปลาไนไม่ค่อยจะเป็นโรคร้ายแรง นอกจากในฤดูร้อน ถ้าเลี้ยงปลาหนาแน่นเกินไป หรือไม่ได้ทำการถ่ายเทน้ำเลย อาจจะทำให้มีตัวเห็บน้ำและหนอนสมอเกิดขึ้น ตัวเห็บน้ำและหนอนสมอเหล่านี้ เป็นพยาธิที่จะดูดกินเลือดของปลา ทำให้ปลาอ่อนเพลียไม่กินอาหาร และอาจมีอาการหนักถึงตาย ดังนั้นจึงต้องคอยระวังอย่าให้เกิดน้ำเสีย และอย่าให้ปลาในบ่อมีปริมาณมากจนเกินไป เหล่านี้ก็เป็นแนวทางการเลี้ยงปลาไนในเบื้องต้น สำหรับท่านที่สนใจเลี้ยงปลาชนิดนี้ ไม่ว่าจะเลี้ยงเพื่อความสวยงาม เลี้ยงไว้บริโภค หรือจำหน่ายจ่ายแจกตามจุดประสงค์ต่อไป สวัสดีครับ